อบอวลไปด้วยดอกไม้ส่องงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส คิมเบอร์ลี่ หมากสุดงดงาม สวยงามและตลบอบอวลไปด้วยดอกไม้สุดงดงามสำหรับงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสระหว่างนางเอกสาว คิมเบอร์ลี่ แอนโวนเทมัส กับพระเอกหนุ่ม หมากปริญสุภารัตน์ได้จัดขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์โดยสุริยาครุฑทองครีเอทีฟไดเรคเตอร์ จากชิคแพลนเนอร์เวิลด์ไวด์เซอร์วิส ดีไซเนอร์ที่รับผิดชอบในการแปลงโฉมห้องจัดเลี้ยงให้มีบรรยากาศราวก้าวเข้าไปในสวนกุหลาบสีขาวที่อบอวนไปด้วยความรักได้กล่าวถึงเบื้องหลังความงดงามของงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ว่า โจทย์แรกที่ได้รับจากทั้งคู่นั้นเป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก โดยคุณคิมเบอร์ลี่โฟกัสที่ความชอบและหลงใหลในดอกกุหลาบขาวของเจ้าตัวเป็นหลัก ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวนั้น ชอบความชุ่มชื่นของป่าสนดังนั้นหน้าที่ของผมและทีมงานคือการเนรมิตสวนกุหลาบขาวและป่าขึ้นมานะ ใจกลางเมือง ซึ่งสำหรับดีไซเนอร์แล้วดอกไม้สีขาวมีทั้งความยากและง่ายในเวลาเดียวกัน นั่นคือ ความคลาสสิก timeless ในขณะเดียวกันก็ต้องหาทางว่าทำอย่างไรไม่ให้การตกแต่งสีขาวดูน่าเบื่อ และไม่กลืนไปกับเจ้าสาวซึ่งก็สวมชุดแต่งงานสีขาวเช่นกัน ดอกกุหลาบ English Rose กว่า หนึ่งหมื่น ดอกได้ถูกสั่งเตรียมไว้สำหรับตกแต่งงานในวันนี้ นอกจากนี้ยังมีดอกไฮเดรนเยียสีขาวกว่า ห้าพัน ช่อที่นำมาใช้ตกแต่งประกอบไปด้วยกัน โดยทางชิค แพลนเนอร์ได้ออกแบบด้านหน้าภาพบ่าวสาวที่เลคโคโม ประเทศอิตาลี ตรงกลางเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่บุด้วยดอกกุหลาบและดอกไม้สีขาวตั้งแต่พื้นจรดเพดานเพื่อต้อนรับแขก โดยมี backdrop สำหรับถ่ายภาพตกแต่งด้วยดอกกุหลาบ English Rose และดอกไฮเดรนเยียสีขาว โดยปักให้ดอกไม้มีความสูงต่ำไม่เท่ากัน สร้าง layer ให้กับจุดถ่ายภาพ และเลือกเฉดสีขาว off-white เข้ามาเสริม เพื่อให้เอฟเฟกต์ของการเป็น backdrop ที่ดูมีมิติขึ้นมา เมื่อเดินผ่านอุโมงค์ดอกไม้เข้าไปด้านใน ตรงกลางห้องเหนือฟลอร์เต้นรำจะมี floral chandelier ซึ่งตรงกลางใช้คริสตัลทรงหยดน้ำสี light Colorado topaz สลับกับสีคริสตัล moonlight ร้อยประกอบกันเป็นดอกไม้คริสตัลซึ่งเลื้อยเลาะไปกับแกนของ chandelier จากนั้นจึงประดับไปด้วยดอกกุหลาบและดอกยิปโซสีขาวจนคลุมทั้งโครงสร้างของ chandelier ซึ่งก้านดอกไม้ประดับคริสตัลนั้นยังถูกใช้ตกแต่งบริเวณรอบๆงานอีกด้วย ทีมงานใช้คริสตัลกว่า หนึ่งแสน เม็ดในการสร้างสรรค์ดอกไม้คริสตัลที่ให้เอฟเฟกต์ของการเปล่งประกาย ทำให้ห้องสีขาวดูมีความน่าสนใจชวนฝันยิ่งขึ้น บนโต๊ะนอกจากจะประดับด้วยดอกกุหลาบสีขาวและเชิงเทียนคริสตัลแล้ว ยังเพิ่มบรรยากาศให้ดูอบอุ่นโรแมนติกด้วยเทียนหอมจากดิออร์ บนเวทีนั้นตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสีขาว ด้านหลังเป็นจอเล็ด มีบันไดดอกไม้ปักประดับจนเต็มด้วยดอกไฮเดรนเยียสีขาว และปักไล่ระดับเพื่อเป็นอีกหนึ่งจุดสำหรับถ่ายภาพบนเวที ในส่วนของเจ้าสาวนั้นคุณคิมเบอร์ลี่จะเปิดตัวเพื่อเข้าสู่ช่วงแถลงข่าวด้วยชุดแต่งงานสีขาวของแบรนด์ ทันทคาตเอนลี่ซับสวมเครื่องประดับของคาเทียโดยถือบูเก้ดอกไม้สีขาวที่โดดเด่นและแลดูบอบบางด้วยดอก Lily of the Valley และดอกกุหลาบเดวิดออสตินซึ่งกลีบดอกจะซ้อนกันเป็นชั้นๆและแพรคอยอยู่รวมกันจนแน่นเป็นดอกไม้ที่ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะมีทั้งสีขาวสว่างและสีออฟไว้อยู่ในดอกเดียวกันส่วนเจ้าบ่าวสวมสูทของทอมฟอร์ดสำหรับช่วงพิธีการคุณคิมเบอร์ลี่เลือกชุดแต่งงานของดีไซเนอร์ไทย โดยที่ตัวชุดปักประดับเป็นดอกพีโอนี่ ดอกโบตัน และเจ้าตัวก็เลือกที่จะถือช่อบูเก้ที่ใช้ดอกพีโอนี่เป็นนางเอก ความยากคือช่วงนี้เป็นช่วงนอกฤดูกาลของดอกพีโอนี่ ทีมงานต้องพยายามหาว่าสวนแห่งไหนจะสามารถส่งดอกพีโอนี่มาได้ และมาจบลงด้วยการนำเข้าดอกพีโอนี่จากประเทศฝรั่งเศสมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ส่วนคุณหมากสวมสูทของทอม ฟอร์ด ผมและชิคแพลนเนอร์รู้สึกได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์แห่งความรัก กอของทั้งคู่และเราหวังว่ากลีบดอกไม้ทุกกลีบ ประกายจากคริสตัลทุกเม็ดที่เราได้ร่วมรังสรรค์ให้งานแต่งงานครั้งนี้สวยงามเหมือนดั่งฝันดังที่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวได้วาดภาพไว้จะช่วยเติมเต็มความสุขและความปิติให้แก่ทั้งคู่ได้จดจำค่ำคืนนี้ไปตราบนานเท เอานาน